สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะลูกนะ ในการเรียนวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นเลยครูออยขอชี้แจงกับเด็กๆชั้นป.2 ก่อนเนาะว่าทั้งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทำการทบทวนในเรื่องของคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำซึ่งเราเรียนผ่านมาแล้ว เด็กๆได้เนื้อหาการเรียนได้ความรู้ ได้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ได้สร้างสรรค์ชิ้นงาน ไหนใครจำได้ว่าชิ้นงานที่เป็นในเรื่องของคำควบกล้ำเป็นอันไหน เด็กๆจำได้ไหมลูก ที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆ แล้วให้เด็กๆประกอบนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆอ่านจำได้ไหม หลายคนส่งมาสวยมากเลยครูออยยังเก็บไว้อยู่นะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูออยจะชี้แจงแล้วจะบอกกับเด็กๆว่าวันไหนเราจะเรียนในเรื่องอะไรบ้าง ในส่วนของทั้งสัปดาห์นี้เลยเนาะ มีอยู่ 5 วัน เริ่มจากวันจันทร์นะคะ แล้วไปสิ้นสุดที่วันศุกร์สุดสัปดาห์ โดยวันจันทร์กับวันอังคารนะลูก 2 วันนะคะ ครูออยจะให้เด็กๆนั้นทำการทบทวนในส่วนของคำควบกล้ำแท้เนาะลูกเนาะ ใช้การทบทวนสัก 2 วัน เพื่อให้เด็กๆนั้นสามารถนำความรู้นะคะ มาใช้ทำใบงานที่ครูออยเตรียมไว้ให้ จากนั้นในส่วนของวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ จะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ โอเคไหม แล้ววันศุกร์จะเป็นกิจกรรมพิเศษ เดี๋ยวรอติดตามด้วยว่ากิจกรรมพิเศษในวันศุกร์นั้นจะเป็นอะไรนะคะ วันนี้เป็นคำควบกล้ำแท้เราไปเริ่มกันเลยดีไหม สำหรับใครที่ลืมว่าคำควบกล้ำคืออะไร เดี๋ยววันนี้ครูออยจะทบทวนให้ โอเคเนาะ ไปเริ่มทบทวนกันก่อนที่จะดูใบงานเลยค่ะ เด็กๆฟังอีกรอบนะ ทบทวนวันนี้แล้วนำความรู้นั้นมาใช้ทำใบงาน โอเค เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจมาค่ะ มาเริ่มค่ะ สำหรับคำควบกล้ำนะคะ ใครที่ลืมว่าคำควบกล้ำคืออะไร เด็กๆตั้งใจฟังครูออยให้ดีนะลูก คำควบกล้ำนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน แล้วก็เวลาอ่านออกเสียง จะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวพร้อมกัน โอเคไหม โดยอักษรควบนะคะ อาจจะเป็นรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวนก็ได้ ซึ่งคำควบกล้ำแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1เราเรียกว่าคำควบกล้ำแท้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำควบกล้ำแท้คืออะไร ส่วนประเภทที่2พอมีควบกล้ำแท้แล้วก็ต้องมีควบกล้ำไม่แท้นะคะครูออยจะให้ความรู้สำหรับคำควบกล้ำแท้ก่อนนะลูกนะคำควบกล้ำแท้นะคะจะเป็นพยัญชนะตัวหน้าแล้วควบกับรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนซึ่งสำหรับคำควบกล้ำแท้เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงสองตัวพร้อมกันเลยเพราะฉะนั้นจำให้ดีว่าควบกล้ำแท้จะอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวที่ติดกันมาเรียงกันมาออกเสียงพร้อมกันเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะสำหรับคำควบกล้ำที่พยัญชนะต้นควบกับรอเรือโดยครูออยจะพูดถึงควบกล้ำแท้ก่อนนะลูกก็จะมีกอไก่กับรอเรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากราบ เวลาเราสะกดคำนะคะกรออาบกราบ จะเห็นว่าออกเสียงทั้งสองพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกัน ถัดมาคอควายกับรอเรือครูออยยกตัวอย่างเช่นคำว่าครัว คอรออัวครัว ถัดมาปอปากับรอเรือครูออยยกตัวอย่างเช่นคำว่าปลอง ซึ่งหมายถึงปลองดองปอรออ งอปลอง ถัดมาพอพานกับรอเรือครูออยยกตัวอย่างคือคำว่าพร้อม พอรออ มอพร้อมไม้โทพร้อมและสุดท้ายนะคะคือตอเต่ากับรอเรือครูออยยกตัวอย่างเช่นคำว่าตรง ตอ รอโอ งอตรงนะลูกนะนี่คือพยัญชนะต้นควบกับรอเรือซึ่งเป็นคำควบกล้ำแท้จะเป็นกรอคอรอปรอพรอแล้วก็ตรอ ถัดมาจะเป็นควบกับลอลิงถ้าเป็นกอไก่ควบกับลอลิงยกตัวอย่างเช่นคำว่ากล้ากลอ อากลาไม้โทกล้า คอควายกับลอลิงยกตัวอย่างคือคำว่าคลองคอลออ งอคลอง ผอผึ้งกับลอลิงยกตัวอย่างคือคำว่าผลิ ผลิคำนี้นะคะเช่นใบไม้ผลิใบต้นไม้ผลิใบ ผอลออิผลิ ส่วนปอปลากับลอลิง ยกตัวอย่างคือคำว่าปลา ปอลออาปลา และพอพานกับลอลิง ยกตัวอย่างคือคำว่าพลอย พอลออยพลอยนะคะ ถัดมาจะเป็นพยัญชนะต้นควบกับวอแหวน ก็จะมีกอไก่กับวอแหวนควบกัน ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากวาง กว อางอกวาง ขอไข่กับวอแหวน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าขวาน ขอ วอ อานอขวาน และคอควายกับวอแหวน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าความ คอ วอ อามอความ เพราะฉะนั้นสำหรับคำควบกล้ำนะลูก คือ การที่มีพยัญชนะสองตัวอยู่คู่กันเรียงกันมา แล้วผสมสระเสียงเดียวกัน ซึ่งเวลาอ่านออกเสียงนะคะ ถ้าเป็นคำควบกล้ำแท้ จะออกเสียงทั้งสองตัวพร้อมกันเลย โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นควบด้วยรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวน เวลาอ่านจะต้องอ่านทั้งตัวหน้าและตัวที่สองพร้อมกัน อ่านคู่กันนะคะ เราไปดูใบงานของเรากันเลยลูก มาดูใบงานของเรากันเลยค่ะ มาค่ะลูก สำหรับใบงานที่เด็กๆได้รับไปวันนี้เนาะ จะเห็นว่าในรายภาษาไทยนะคะ ครูออยได้เย็บให้เด็กๆทั้งสัปดาห์เลย สำหรับใครที่แกะออกเด็กๆต้องดูให้ดีด้วยว่าวันไหนเรียนเรื่องอะไรเนาะ ทางที่ดีเด็กๆไม่ต้องไปแกะเลยลูก ครูออยเย็บให้เป็นสัปดาห์แล้ว ให้เข้าใจตรงกันว่าเรียนวันละแผ่น โอเคไหม แต่ถ้าใครอยากจะแกะก็ตามสบายเลยนะคะ แต่ว่าต้องดูให้ดีว่าวันถัดมาเราจะเรียนอันไหนเนาะ ซึ่งถ้าใครไม่แกะจะเห็นว่าครูออยเรียงเป็นวันให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้หัวเรื่องด้านบนของกระดาษเขียนชัดเจนว่าคำควบกล้ำแท้ เด็กๆคะก่อนทำใบงาน ใบงานของเด็กๆเหมือนกับที่ครูออยเปิดอยู่ตอนนี้นะลูกนะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้นแล้วก็เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะลูก แล้ววันนี้นะคะ การทำในเรื่องของคำควบกล้ำแท้ จะให้เด็กๆอ่านคำที่อยู่ในกรอบ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 8 คำ จากนั้นให้เอามาเติมทั้ง 8 ข้อ โดยต้องเลือกมาเติมเพื่อให้แต่ละข้อนั้นเป็นประโยค หรือเป็นข้อความที่สมบูรณ์นะคะ โอเคไหม ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 คุณยายหิ้วจุดๆไปตลาด เด็กๆต้องไปดูว่าควรที่จะเอาคำไหนมาเติม ซึ่งคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเป็นคำควบกล้ำแท้ทั้งหมดเลย มี 8 ข้อเด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ โอเคไหมครูออยฝากใบงานวันนี้ด้วยเนาะ ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะยังคงอยู่ในเรื่องของคำควบกล้ำแท้อีกเช่นเคย แต่ใบงานจะแตกต่างไปจากวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆติดตามด้วย แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปคำควบกล้ำแท้เป็นยังไงลูก ต้องอ่านออกเสียง 2 ตัวพร้อมกันคู่กันนะคะ ห้ามลืมตรงนี้เด็ดขาดเลย แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะลูก